สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งควายงามๆนะครับพี่น้องอยู่กับคอกควายน้องบีมมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับผมมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเขาอยู่จากรายการครับ
เมื่อนี้มีสองตัวสองรายการกันเลยจ้า
นะครับผู้ใดหานะครับเป็นควายแม่ลูกแล้วก็แม่สาวงามๆนะครับผม
แม่จ้า
ราคาเกษตรกรที่เก่าเหมือนเดิมเนาะครับ
จ้า
นะครับมาเบิ้งนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผู้ใดสะดวกกะมาหน้าคอกเขาได้นะครับเอาที่ตั้งนะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ทางไกลอยากขอรูปภาพเพิ่มเติมทางไลน์ก็ได้นะครับผม
แม่นจ้า
นะครับผู้ใดผ่านมาทางอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องนะครับเที่ยวหามาแวะได้ครับพี่น้องนะครับมีควายให้เลือกเบิ้งอยู่หลายตัวนะครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นะครับผมมื้อนี้นะครับมาชมนะครับพี่น้องรายการแรกของเฮา
จ้า
คู่นี้เอารายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดเพิ่นจ้าเป็นแม่ลูกตัวเมียจ้า
นะครับแม่ลูกตัวเมีย
แม่จ้าแม่ลูกแรกตัวเมียเลยจ้า
ลูกสาวของพ่อใดครับนี่
ลูกสาวของพ่อช้างอุดรจ้าได้สามเดือนแล้วจ้า
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งครับการจ่ายลูกครับบ่ธรรมดาเลยครับแม่นี่ ความสูงแม่เพิ่นนะครับ
ความสูงแม่เพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบอกลบจ้า
ร้อยสี่สิบเอ็ด
แม่จ้า
โอ้ครับพี่น้องเพิ่งควายกับห้องหากันสวดๆครับ
<laughs>
เบิ้งเลยครับพี่น้องนะครับควายยังสดนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งครับนี่คือลูกแรกผลงานชัดเจนเลยครับตัวนี้
แม่นจ้าเบิ่งพี่น้องจะไปลงน้ำแล้ว
นะครับ เบิ้งครับผมเป็นหมู่เพิ่นห้องหาอยู่ทางในคอกนะครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวเนี่ยคิงลูกสาวเพิ่นนะครับมาเบิ้งแม่เพิ่นนี่ครับผมนี่คือแม่เพิ่นนะครับได้อ้างเลิกหนาเลยครับความนะครับความใหญ่ของเพิ่นครับพี่น้องเบิ้งเอา
แม่นจ้า
นะครับสถานะเพิ่นผสมไปครับ
ยังบ่ผสมจ้า
นะครับผมพี่น้องนะครับผมก็เอาไปผสมเอาครับผม
แม่นจ้า
นะครับรอเพิ่นเป็นสัตว์อีกรอบสองรอบนะครับผม
จ้า
ก็ถือว่าให้ลูกเพิ่นได้กินนมเต็มที่นะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้พันธุกรรมงามๆแบบนี้นะครับผม ราคาเปิดแบงค์พี่น้องเขานะครับ
ราคาก็เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะราคานี่ก็ลดได้คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้องเป็นยังไงครับผมเบิ้งครับไว้แม่ลูกแรกด้วยครับพี่น้องครับผมแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับกับลูกสาวของช้างอุดรครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับความสวยงามนี่ครับยกให้เพิ่นเลยครับการใจลูกนะครับเบื้องหน้าเบื้องตาแม่เพิ่นชัดๆนะครับพี่น้องนะครับวงเขากันซ่อนงามเลยครับ
จ้ะ
นะครับอัตลักษณ์ควายไทยครบนะครับพี่น้องเอิกมะพร้าวแข้งขานะครับเล็บสวยงามนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้อง ลูกสาวเลี้ยงหุ้ยเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
เอาจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน้อยนะครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับผมพาเพิ่นยางกว้างๆนะครับสู้พี่น้องเขาเบิ้งลักษณะท่าเดินท่ายางเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับผม เบิ้งครับพี่น้อง ผมนี่สวยๆนะครับผมว่ามีตำหนิไซเนาะครับผม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับสำหรับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องเป็นควายแม่ลูกนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับนะครับการันตีด้วยผลงานการใจลูกนะครับมีให้เห็นอยู่
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้ชัดเจนเลย นะครับผมแม่เพิ่นเป็นสายใดก็ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
นะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับพี่น้องครับผมแต่ธรรมดาของควายลูกกินนมแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับอาจสิมีนะครับสูบลงจากน้อยครับพี่น้องก็บ่ถือว่าจ้อยปานใดนะครับอันนี้คือธรรมชาติของเพิ่นนะครับ
แม่นจ้ะ ความจอยเข้าไปปรับได้ไปไปเลี้ยงได้จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับสวยงาม นะครับ คู่นี้นะครับเอารายละเอียดสู้พี่น้องกันนะครับบัดนี้
จ้ะแม่นี่เป็นแม่ลูกคมโตแรกจ้ะแม่ลูกตัวเมียเป็นลูกของลูกสาวช้างอุดรอายุสามเดือนจ้ะ แม่เพื่อนนี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบอกลบจ้ะ เปิดไปที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
นะครับต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
นะครับจัดส่งฟรีให้คือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับมีงบมีทุนเท่าไรคือเก่าครับพี่น้องนะครับพี่น้องโทรมาต่อเอาเด้อครับผมเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องคมนี่นะครับการันตีด้วยนี่ครับพี่น้องเลี้ยงอีหุ้ยเลยครับลูกสาวแข้งขา
จ้ะ ซื้อไปไม่แต่กำไรจ้ะแม่ลูกคมนี่
นะครับลูกใหญ่มากก็เป็นค่ารายบาทแล้วครับ
แม่นจ้ะ
นะครับผลงานเพิ่นมีเห็นชัดเจนเลยครับพี่น้องมักตัวใดอยู่ในท้องต่อไปพี่น้องก็รอจับสัตว์แล้วก็ผสมเอาเลยครับผม
จ้ะ
นะครับเอาไปผสมเอาอยู่คอกนะครับแม่เพิ่น นะครับงามๆนะครับพี่น้องครับผมเอาเข้าไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ่งกันต่อเลยครับพี่น้องกับรายการที่สองของเขานะครับผม
จ้ะ
แม่นี่เอารายละเอียดไปนะครับ
รายละเอียดแม่นี่เป็นแม่สาวน้อยจ้ะลูกสาวของพ่อเก่าเจริญจ้ะ
นะครับสาวน้อยฟันน้ำนมนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
อายุไรเป็นไดครับ
อายุได้สิบสี่เดือนจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับอ้างหนาเลิกมาก้อนเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับส้นสูงไปนะครับ
ส้นสูงเพิ่นนี่ตอนนี้เพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บอกลบจ้ะ
นะครับผู้ใดหานะครับควายหนังหนาๆนะครับผมกระดูกแข้งขาใหญ่ๆนะครับเป็นควายตัวเมียนะครับพี่น้องนะครับผมจุดเด่นๆก็คือท้ายคือหางเพิ่นนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
พุ่มหางนะครับพุ่มหางเลิกไปหางยาวดีนะครับพี่น้องโค้งสร้างนี่กว้างนะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผมเพราะหูจักสายแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะที่สูงร้อยสี่สิบหกเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องก็ให้เบิ้งนะครับพี่น้องพิจารณานะครับอายุกับตัวเพิ่นตอนนี้นะครับผม
แม่นจ้ะ
ก็คือว่ามันเห็นชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับมาดีนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงพัฒนาสายเลือดนะครับผมเบิ้งครับนะครับงามๆแบบนี้นะครับราคาเปิดแบงค์พี่น้องเขานะครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องราคาเป็นต่อนะครับควายอยู่หลักสองเท่านั้นนะครับพี่น้องมีงบมีทุนเท่าใดก็ต่อสอบถามคือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับพี่น้องนะครับเป็นควายที่หนางามนะครับผม
จ้ะ
นะครับกระบาลใหญ่นะครับพี่น้องวงเขาเปิด ตาแต้มชัดเจนนะครับตัวนี้หูใหญ่ใบตองสาดด้วยครับพี่น้องนะครับเอิกมะพร้าวครับแข้งขาเนี่ยครับคอขาใหญ่นะครับ
คอขาไงจ้ะ
บักใหญ่ครับนะครับเทียบให้เบิ้งนะครับใส่กับเกือบบูดกับขาคนนะครับพี่น้องเบิ้งเลย นะครับ เกือบมันใหญ่ก็เกือบบูดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะดูเพื่อนๆว่าเป็นตัวผู้พุทธจ้านี่
เบิ้งครับ นะครับเบิ้งเพลินๆนี่เป็นโค้งตัวผู้เลยครับนี่
แม่นจ้ะ
นะครับเพราะว่าเป็นโค้งกระดูกใหญ่โค้งสร้างมาดี นะครับเอาจูงยางสู้พี่น้องก็เบิ้งจักน้อยนะครับบัดนี้ นะครับผม
มาลูกมา
จูงยางสีกว้างๆจักน้อยนะครับนี่ครับท้ายหางของเพิ่นนะครับพี่น้อง สวยงามเลยครับผมผู้ใดหาควายงามแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับอนาคตดีๆจังซี่นะครับพี่น้องนะครับหาไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับพี่น้อง ราคากับบ่แพงครับก็ถือว่าเปิดให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงมีกำไรต่อคือกัน
แม่นจ้ะ
นะครับผมสวยงามนะครับ ว่ามีตำหนิหมองได้
ชุดนี้ไม่แต่ชุดถึกๆได้จ้ะ
นะครับผมว่ามีตำหนิเนาะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับรับประกันตำหนิให้ด้วยจ้ะ
นะครับพี่น้องสวยงามครับผมนะครับเดี๋ยวมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องฟังอีกรอบนึงนะครับผม
จ้ะตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะอายุสิบสี่เดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยส สิบสี่บวกลบจ้ะ ราคาเปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทจ้ะ
นะครับต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองไหนคือเก่าจ้ะชุดนี้ไม่ได้ชุดตึกถือด้วยจ้ะ
นะครับจัดส่งฟรีให้พร้อมนะครับผม
แมนจ้ะ
นะครับยังโมเบิร์ดครับพี่น้องแถม
แถมมากันได้ไงพร้อมจ้ะ
นะครับแถมกระดิ่งของใหม่เลยครับพี่น้องเป็นของมือหนึ่งเลยนะครับผม
จ้ะ
นะครับแถมให้พี่น้องเข้าไปใส่งามๆนะครับให้สมกับควายงามที่พี่น้องซื้อนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาฝากพี่น้องเขาอยู่สองรายการ
จ้ะ
นะครับสอบถามได้เด้อครับพี่น้องมักรายการใดเป็นพิเศษนะครับผมหรือว่ามักแบบแพ็คคู่เขาก็จัดให้ได้เนาะครับผม
แมนจ้ะ
นะครับพี่น้องมื้อนี้ฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับผม
จ้ะก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยจ้ะมีควายงามราคาเกษตรกรให้อีพ่ออีแม่คือเก่าเลยจ้ะ
นะครับคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องเอฟ
แมนจ้ะ
ซี นะครับช่องเกษตรปันสุขนะครับหรือว่าช่องคอกน้องบีมนะครับพี่น้องนะครับเขาก็นำมาฝาก ทุกคนคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับลดให้คือเก่ารวมส่งให้พร้อมแถมกระดิ่งให้พร้อมครับพี่น้องนะครับถือว่าจัดเต็มให้คือเก่าครับอยู่นี่นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้เฮานะครับซ้ำนี้ก่อนนะครับผมมื้อนี้
แมนจ้ะ จ้า
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมครับมื้อนี้นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า